จากข้อมูลของ ไอ ที วี นะครับคนที่เป็นคนยื่นเรื่องคนแรกก็คือเรืองไกรนะครับเรืองไกรเนี่ยเป็นคนยื่นซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ออกมานะครับข้อมูลต่างๆทั้งทั้งที่พยายามทำให้ ไอ ที วี กลับมาเป็นสื่ออีกครั้ง นะครับข้อมูลต่างๆที่ออกมาตอนนี้ผมบอกเลยว่ามีการขุดข้อมูลและที่สำคัญตอนนี้นะครับ ปปช.ได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าคุณพิธาคุณพิธาเนี่ยนะครับถือหุ้น ไอ ที วี แต่ถือในนามของผู้จัดการมรดกโดยมีหลักฐานแนบมาก็คือคำสั่งศาลให้เป็นผู้จัดการมรดกตั้งแต่ปี สองห้า ห้าศูนย์ มาแล้วซึ่งแน่นอนครับถ้าแบบนี้เท่ากับตามกฎหมายเนี่ยคุณพิธาไม่ใช่เจ้าของหุ้นแต่ถือในนามของผู้จัดการมรดกและตอนนี้คุณพิธาเองก็ได้ทำการแบ่งมรดกเอาง่ายๆในเมื่อตัวเองอยู่ในตำแหน่ง ผู้จัดการมรดก อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการมรดกแน่นอนครับว่าการแบ่งมรดกอาจจะบอกให้แบ่งหนึ่งปีแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เพิ่งจะมาแบ่งตอนนี้แต่ตอนนี้ก็ได้โอนหุ้นนะครับโอนหุ้นไปให้กับทายาทโดยชอบธรรมนะครับโดยที่นะครับตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกในการแบ่งก็อย่างที่บอกว่าวันนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะคุณพิธาสละหุ้นหรือเปล่าต้องบอกว่าสละ นะครับสละกับโอนเนี่ยคนละเรื่องกันสละหุ้นก็คือสละอ่าสละสิทธิ์ก็คือสละมรดกอ่ะก็คือไม่เอาอะไรเลยถูกว่าสละมรดกก็คือไม่เอาอะไรเลยแต่คุณพิธาไม่ได้สละมรดกนะครับตามข้อมูลนะครับตามการให้คุณพิธาบอกโอนให้กับทายาทแต่ไม่ได้บอกว่าทายาทคนไหนโอนให้กับทายาทเพราะฉะนั้นการแบ่งมรดกคุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกเพราะฉะนั้นการแบ่งมรดกนะครับมรดกชิ้นนี้แบ่งให้ใคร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 ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยหุ้นนะครับของ ไอ ที วี นะครับเขากำหนดเอาไว้เนี่ยว่าเวลาแบ่งแบ่งเนี่ยทุกอย่างต้องแบ่งหารกันหมดรถก็ต้องแบ่งสมมติมี ทายาทสามคนรถก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วนเงินก็ต้องเอาไปขายถูกต้องไหมบ้านก็ต้องแบ่งเป็นสามส่วนเงินก็ต้องเอาไปขายถูกป่ะมันถึงจะมาแบ่งกันได้แต่วันนี้นะครับในการแบ่งทรัพย์สมบัติตามที่ผมทราบก็คืออ่ะคนนี้เอาบ้านไปคนนี้เอารถไปคนนี้เอาที่ดินไปคนนี้เอากิจการไปคนนี้เอาหุ้นไปคนนี้เอาอะไรไปเพราะฉะนั้นวันนี้ในการแบ่งมรดก ก็ให้คนนี้เอาหุ้นไปผู้จัดการมรดกก็ไปจัดการแบ่งแบ่งแบ่งแล้วนะครับอ่ะคนที่มีสิทธิ์นะครับในกองมรดกทั้งหมดเนี่ยตกลงกันได้ไหมโอเคอ่ะโอเคทุกอย่างแบ่งกันแบบนี้อ่ะทุกคนเห็นชอบด้วยก็จบถ้าไม่เห็นชอบก็แย้งกันขึ้นมาแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นวันนี้เท่ากับว่าคุณพิธาถือหุ้น ไอ ที วี ไว้เนี่ยในนามของผู้จัดการมรดกมันก็น่าจะจบแล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องนี้ยังไงคนคนนี้ก็ไม่จบครับเรืองไกรนะครับเอาทุกดอกครับบี้กกตเชือดพิธาผิด หนึ่งสามสอง อีกนะครับผิดมาตราหนึ่งสามสองอีกครับ วันที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกหกเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้หลังจากที่นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติมกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถือหุ้น ไอ ที วี ผ่านทางไปรษณีย์มายังกกต ผ่านระบบจัดส่งนะครับด่วนภายในประเทศหรือว่า อี เอ็ม เอส นะครับเพื่อให้ประกอบการตรวจสอบกรณี ตั้งคณะกรรมการการสอบสวนไต่สวนเรื่องดังกล่าวตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรปว่าโดยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะครับทั้งนี้พร้อมแนบสำเนาโพสต์เฟซบุ๊กพรรคก้าวไกลหัวข้อคนโกงวงแตกก้าวไกลชำแหละเพิ่มขบวนการปลุกผี ไอ ที วี ที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนโดยมีเนื้อหาที่ต้องการให้ผู้บริหาร ไอ ที วี และอินทัชเร่งชี้แจงกรณีคลิปเสียงการบันทึกการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนและมีเนื้อหากล่าวถึงเรืองไกรว่าภายหลังมีการจัดทำรายการบันทึกการประชุมสามัญถือหุ้นนะครับได้มี เรืองไกรลีกิจวัฒนะนำเอกสารดังกล่าวไปเป็นหลักฐานยื่นต่อกกตกกตกกตในวันที่สิบพฤษภาคม โดยทางด้านเรืองไกรระบุว่าข้อความบางส่วนในโพสต์ เฟซบุ๊ก ที่กล่าวถึงตนนั้นมีความคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความจริงและไม่มีหลักฐานใดมากล่าวอ้างอีกทั้งการยื่นคำร้องต่อกกตที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่ทำโดยลำพังทั้งสิ้นไม่ได้มีไม่ได้กระทำการร่วมกับผู้อื่นผู้ใดเลยนะครับ อีกทั้งข้อความนะครับบางส่วนในโพสต์ เฟซบุ๊ก ที่ระบุว่าส่วนที่กกตจะดำเนินการนะครับตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งต่อนายพิธานั้นพรรคก้าวไกลมั่นใจว่านะครับข้อกล่าวหานี้ไม่มีหลักพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักมากพอซึ่งเรืองไกรระบุว่าการดำเนินการของกกตตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งความหมายรวมถึงการกระทำตามหนังสือยินยอมให้เสนอชื่อสมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสส สี่ทับสองศูนย์และตามหนังสือยินยอมให้เสนอชื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้เห็นเห็นนะครับพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีสสที่นะครับ สี่ทับสามศูนย์ ซึ่งพิธาจะต้องลงนามรับรองไว้แล้ว นอกจากนี้เรืองไกรยังย้ำอีกว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ที่บัญญัติไว้ว่าบุคคลผู้มีลักษณะเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสนะครับรวมถึงยังมีบทบัญญัติมาตราอื่นๆที่น่าจะนำ มาตรา เก้าสิบสาม วงเล็บไอ้เก้าสิบแปดนะครับวงเล็บสามมาเป็นลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีวุฒิสภาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระแม้ว่าประเด็นมาตราแปด เก้าสิบแปด วงเล็บสามจะไม่มีการบัญญัติเรื่องจำนวนการถือหุ้นหรือการกระทำใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับอันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงการใช้สิทธิเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบแต่สามารถเทียบเคียงกับมาตรา หนึ่งแปดสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่และมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด วงเล็บหนึ่งที่ระบุว่าสมาชิกสภาผู้แทนและสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่กระทำการใดๆไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมอันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงการใช้สิทธินะครับหรือเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบนะครับและมาตรา หนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยครับระบุว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นหุ้นส่วนหรือถือหุ้นนะครับในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทหรือคงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนและบริษัทต่อไปตามจำนวนกฎหมายบัญญัติและต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใด ทั้งนี้เรืองไกรได้ทิ้งท้ายจากหลักฐานที่ได้ยื่นมาทั้งหมดรวมถึงแบบสส สี่ทับสองศูนย์และ แบบสส สี่ทับสามศูนย์เข้าข่ายตามมาตรา หนึ่งสามสอง ของพรบเลือกตั้งสสที่ระบุกรณีมีหลักฐานอันเชื่อว่าผู้สมัครใดกระทำเหตุที่ทำให้นะครับการเลือกตั้งไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมซึ่งหมายความว่านะครับรู้ว่าตนเองขาดคุณสมบัติแต่ยังลงเลือกตั้งรวมทั้งนะครับมีการรับรองให้ผู้สมัครคนอื่นของพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากที่กล่าวอ้างมาทั้งหมดเนี่ยในมาตราอันดับแรกเลยนะครับก็คือมาตราที่คุณเรืองไกรเนี่ยอ้างมาเนี่ยก็คือมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามเนี่ยที่บัญญัติไว้ว่าบุคคลผู้มีลักษณะเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสรวมถึงมีบทบัญญัติและมาตราอื่นที่นำมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามมาลักษณะต้องห้ามของคณะรัฐมนตรีวุฒิสภาศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระแม้ว่าประเด็นตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามจะไม่มีการบัญญัติเรื่องจำนวนของผู้ถือหุ้นหรือจำนวนใดๆไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมอันเป็นการขัดขวางหรือแทรกแซงในการใช้สิทธิเสรีภาพของหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนโดยมิชอบแต่สามารถเทียบเคียงกับมาตรา หนึ่ หนึ่งแปดสี่ วรรคหนึ่งวงเล็บสี่และมาตราหนึ่งแปดเจ็ดวรรคหนึ่งที่ระบุว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่กระทำการใดๆคำถามคือ ก็ทางนะครับนะครับทางปปช ก็ได้ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าคุณพิธานะครับคุณพิธาเนี่ยมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินเมื่อปีหกสองว่าตนเองถือหุ้น ไอ ที วี แต่ถือในนามผู้จัดการมรดกพร้อมแนบเอกสารหลักฐานว่าศาลเป็นคนนะครับเอกสารจากศาลคำสั่งศาลน่ะว่าให้คุณพิธาเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่อในนามของตัวเองนะครับไม่ได้ถือหุ้นสื่อในนามของตัวเองถือหุ้นสื่อในนามของผู้จัดการมรดกซึ่งแน่นอนครับผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกเพราะฉะนั้นถามว่ามาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามที่คุณเรืองไกรอ้างมันเข้าข่ายตรงไหนครับ มันเข้าข่ายตรงไหนครับในเมื่อเขาถือในนามของผู้จัดการมรดกเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับว่า นะครับการที่ออกมาแบบนี้เอาง่ายๆครับคงจะดิ้นนะครับแล้วก็มาตรานะครับที่บอกว่าเข้าข่ายมาตราหนึ่งสามสองของพรปเลือกตั้งสสที่ระบุกรณีมีหลักฐานอันเชื่อได้ว่าผู้สมัครใดกระทำการที่ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรมซึ่งหมายความว่ารู้ว่าตนขาดคุณสมบัติแต่ยังลงเลือกตั้งนะครับรวมทั้งยังมีการรับรองให้ผู้สมัครคนอื่นของพรรคลงสมัครเลือกตั้งด้วย ก็คุณพิธา คุณพิธา ไม่ได้มีคุณสมบัติต้องห้ามอะไรเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติด้วยและคุณพิธาเขาจะรู้ได้ไงครับในเมื่อมีการยื่นนะครับอันดับแรกคือคุณพิธาเป็นสสมาแล้วสี่ปีและมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินนะครับว่าคุณพิธาถือหุ้น ไอ ที วี นะครับถือหุ้น ไอ ที วี แล้วถือในนามผู้จัดการมรดกหลักฐานที่ว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกและถือในนามของผู้จัดการมรดกก็คือคำสั่งศาลนะครับให้คุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกหลังจากนั้นคุณพิธาก็ทำการแบ่งนะครับมรดกนะครับ ออกไป เท่ากับคุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นมาตั้งแต่แรกแต่ที่มีการถือถือในนามของผู้จัดการมรดกซึ่งแน่นอนครับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าคนที่เป็นผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกนะครับไม่ใช่เจ้าของมรดกเพราะฉะนั้นมันก็คือไม่ใช่และอีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้ก็ยังมาถกเถียงกันเรื่องของสื่อแน่นอนครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจากปีที่ผ่านๆมาสิบห้าปีที่ผ่านมาบอกว่า ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อแต่เพราะปีหกหกนี้นะครับ ไอ ที วี จะเป็นสื่อเพราะมีคนมาจ้างให้ ไอ ที วี ผลิตสื่อผลิตโฆษณาให้ทำประชาสัมพันธ์ให้ก็เลยคิดว่าเฮ้ย ไอทีวี จะต้องเป็นสื่อนะครับอันนี้เราก็ต้องก็ต้องลองมาดูกันแต่แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆถึงแม้กระทั่งข้อมูลหลักฐานออกมาเยอะแยะมากมายแต่นักร้องนะครับก็ต้องหาช่องหาทางที่จะเอาชนะแน่นอนครับดิ้นกันให้สุดครับไปกันให้สุดทางครับอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมเองก็มีหน้าที่นำเสนอข้อมูลในเมื่อคุณออกมาอ่ะก็จะเสนอข้อมูลให้แต่สุดท้ายแล้วนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมัดตัวคุณเองนั่นแหละ มันจะมัดตัวคุณคนร้องเองอะแหละผลสุดท้ายแล้วใครที่เป็นคนกระทำความผิดก็ต้องรับไปซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับพรรคก้าวไกลคงไม่ยอมให้คุณเรืองไกรทำแบบนี้แน่นอนเพราะตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามีทนายนะครับแล้วก็มีภาคประชาชนที่ออกมาร้องคุณเรืองไกรเรื่องนี้อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปสิ่งที่เราต้องดูตอนนี้ก็คือว่า กกต.จะรับรองผลของสสเมื่อไหร่เห็นว่าจะรับรองผลวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะจริงตามนี้หรือเปล่านะครับว่าจะรับรองผลวันที่ยี่สิบเอ็ดถ้ารับรองผลได้วันที่ยี่สิบเอ็ดแน่นอนครับหลังจากนั้นไม่เกินสิบห้าวันก็สามารถเปิดประชุมสภาได้เมื่อเปิดประชุมสภาปุ๊บก็สามารถที่จะเลือกประธานสภาได้และก็สามารถที่จะโหวตเลือกนายกได้ก็ต้องไปดูว่าขั้นตอนต่อไปสสหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนที่ประชาชนเลือกมาจะทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเคารพประชาธิปไตยแล้วโหวตเลือกให้คุณพิธาเป็นนายกหรือไม่หรือสวสองร้อยห้าสิบคนจะทำเพื่อประเทศชาติประชาชนหรือแช่แข็งประเทศเอาไว้แบบนี้ไม่ให้ประเทศเดินหน้าไปต่อได้ให้เศรษฐกิจมันหยุดให้มันนิ่งนะครับให้โครงการต่างๆหยุดนิ่งนะครับคือการไม่ยอมโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันมีสองคนนะครับคุณไม่โหวตคนนี้แล้วคุณโหวตคนนี้ก็โอเคแต่ถ้าวันนี้มีแค่คนเดียวแล้วคุณไม่โหวตด้วยเหตุผลอะไรถ้าคุณคิดว่าคุณพิธาเนี่ยนะครับไม่เหมาะสมนั่งตำแหน่งนายกแล้วใครล่ะที่เหมาะสมนั่งตำแหน่งนายกก็เสนอชื่อมาแข่งกับคุณพิธาไปเลยเวลาโหวตก็จะได้รู้ไปเลยโอเคคุณพิธาไม่เหมาะสมคนนี้เหมาะสมกว่าคุณก็เลือกให้คนนี้เป็นนายกไปเลย แต่เหมาะสม ในสายตาคุณเหมาะสมในความคิดคุณบริหารประเทศได้ไหมนะครับ บริหารประเทศได้ไหมนำพาประเทศไปได้ไหมหรือจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมและจะทำให้รัฐบาลอยู่ครบสี่ปีได้ไหมอันนี้มันก็เห็นชัดอยู่แล้วเหมาะสมของพวกคุณ กับวันนี้ประชาชนเลือกมาอันไหนใหญ่กว่า วันนี้ประชาชนอย่างพวกเราต้องจับตาขบวนการนี้ขบวนการที่จะล้มประชาธิปไตยคือล้มเสียงข้างมากวันนี้ไม่ได้แค่ล้มก้าวไกลไม่ได้แค่ล้มนะครับของคุณพิธาที่จะให้เป็นนายกสามสิบแต่มันเป็นการนะครับทำขัดฝางระบบประชาธิปไตยระบบขัดฝางนะครับไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน และทำให้ประเทศชาติหยุดนิ่งประเทศชาติโดนแช่แข็งธุรกิจไม่สามารถเดินต่อได้ประเทศไม่สามารถเดินต่อได้การบริหารประเทศเดินต่อไม่ได้เพราะคนเหล่านี้หรือเปล่า มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ